สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ เป็นวันที่พักผ่อนสำหรับ <coughs> คนทำงานประจำก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อน ส่วนคนที่ เขาเรียกทำงาน อิสระก็คือ เขาเรียกว่า หาเวลาได้ว่างหาเวลาว่างได้นะก็ถือว่ามี โอกาสดีกว่าคนที่ทำงานประจำ แต่ว่าไม่ว่าจะทำงานแบบไหนก็ตามนะครับก็ มีความ เขาเรียกว่าหาประสบการณ์ก็จะสามารถ ทำงานได้ประสบผลสำเร็จได้นะ หลายวิดีโอที่ผมทำไปนะครับก็มีคนเข้ามาพูดแล้วก็ติชมแล้วก็แนะนำก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ แนะนำเข้ามาอาจจะให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรก็คือเป็นการแนะนำกันด้วยความรักด้วยความเมตตานะแล้วก็มีบางคนก็ถาม ว่าเห็นออกมาพูดเนี่ย ไป จบอะไรมา ไปเรียนอะไรมานะฮะ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะฮะ ผมแทบจะไม่ได้ มีความรู้อะไรเลยนะฮะ ที่มาเล่าให้พวกเราฟัง ก็ได้อ่านได้ปฏิสัมพันธ์ได้พูดคุยได้พบปะผู้คน ได้ไปเห็น นะครับแล้วก็ เอามาขบคิดแล้วก็ แตกเป็นความคิดของตนเองก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะครับข้อมูลจริงๆเนี่ย แทบจะบอกว่าไม่ได้มีอะไรมากมายเลยก็ไม่มีอะไรมากมายอยู่แล้วนะทุกท่านก็คงเห็นก็จะพูดไปเรื่อยๆนะฮะ ก็มีบางท่านถามว่าไปจบอะไรมานะฮะ ผมก็เลยนึกถึง ตอนที่ หลายสิบปีนะมีคนถามผมแบบนี้เหมือนกันนะฮะ พอเห็นเราพูดได้คุยกันก็เลยถามว่าเราเรียนจบอะไรมา ตอนโน้นเมื่อหลายสิบปีนะฮะ ผมก็บอกว่าผมไม่ได้จบอะไรมาเลยนะฮะก็ ตั้งแต่เล็กจนโตมาก็เรียนในเรื่องการศาสนามาตลอดนะฮะ แม้แต่ ล่าสุดนะฮะไป ได้มีโอกาสได้ไปแสวงหาความรู้ใน เขาเรียกว่า ในศาลนะฮะท่านผู้พิพากษาก็ถาม ก็คุยกันอยู่ 2-3 ครั้งพอไปเจอกันก็เลยถามว่า เราจบอะไรมาผมก็ บอกท่านไปตามตรงนะฮะ ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะฮะ ก็คงเป็นคำถามที่คงจะติดตัวผมไปนะฮะว่า จบอะไรมาผมก็แปลกนะ ส่วนใหญ่ก็ จะไม่ค่อยถามกันนะฮะแต่ผมก็จะเจอคำถามนี้บ่อยๆ ผม จึง จะตอบเหมือนคนที่ ผมคิดที่อยากจะเรียนในมหาวิทยาลัยในอเมริกา ก็เลย ถามคนที่เขาอยู่อเมริกาว่าการเรียนที่ในประเทศอเมริกาเนี่ยต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกผมนะครับว่าคนจะเรียนน่ะ ไปเพื่ออะไร เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ อ้าวผมก็บอกว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยมันก็ต้อง certificate มาก่อนเลยนู่นนั่นนี่เป็นการหาความรู้ หาความรู้นี่ผมว่ามันก็ อยากได้นะแต่เป้าหมายของการเรียนเนี่ยต้องตอบให้ได้นะฮะเขาดีนะเขาถามเราว่าคุณจะเรียนไปเพื่ออะไร ถ้าคุณจะเรียนเพื่อไปเอา paper เนี่ยคุณก็ต้องเรียนแบบนี้นะฮะจะเอาเป็นกี่แผ่นกี่แผ่นก็ว่าไป ก็ได้ความคิดว่า นะเราจะเรียนไปเพื่ออะไรนะฮะ คนในอเมริกาเนี่ย เวลาไปสมัครงานเนี่ย ทำไมเขาถามเราอย่างนี้นะว่าเราจะเรียนไปเพื่ออะไร เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า มาอยู่อเมริกาเนี่ย เวลาไปสมัครงาน เขาไม่ได้ถามเราว่าคุณจบอะไรมา เขาจะไม่ถามอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยนี่แหละจะเจอคำถามเหมือนที่ผมโดนก็คือว่า คุณจบอะไรมาเรียนจบอะไรมา ผมก็นึกถึงคำเมื่อหลายสิบปีเกือบจะ20 ปี ในอเมริกาหรือว่าในประเทศที่เขาคิดไม่ได้เหมือนคนไทยเนี่ยเขาจะไม่ถาม paper เรานะฮะไม่ถามว่าจบอะไรมา เขาจะถามประโยคแรกเลยว่าทำอะไรเป็นบ้าง คุณทำอะไรเป็น เวลาเราไปสมัครงานนะฮะ ผมก็ไม่เคยไปสมัครงานที่อเมริกานะแต่ไอคนท่านที่อยู่อเมริกาเนี่ยท่านเล่าให้ฟังอันดับแรกเลยนะที่คนที่เขาจะถามเวลาไปสมัครงานกันนะแข่งขันกันเยอะแยะเนี่ย เขาจะถามว่าคุณทำอะไรเป็น เขาไม่ถามว่าคุณจบอะไรมาแต่ผมก็ไม่เคยไม่รู้นะคนที่ไปสมัครในเมืองไทยเนี่ย ไปสมัครงานส่วนใหญ่อะเราจะต้องถือ ใบ เกียรติบัตรใบอะไรเนี่ย ไปด้วยเพื่อให้ยื่นในการประกอบในการพิจารณาในการรับเข้าทำงานคนไทยจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ แต่นั้นเขาถามเลยว่า ทำอะไรเป็นบ้าง แล้วลองให้ทำดู เขาจะให้เราทำดูเลยนะ ผมบอกว่าอันนี้มันตอบโจทย์เพราะจะรับคนไปทำงานอ่ะมันต้องทำเป็น อย่างเราเนี่ย จบอะไรมาก่อนโอ้ก็ ว่าจบด้านนี้มาจะต้องเก่งแน่นอน ซึ่งจริงๆนะครับ คนที่จบมา เราก็พอจะรู้นะ จบมามันเป็นการเรียนนะแต่มันไม่ใช่ทักษะในการเอามาปฏิบัติซะเป็นส่วนใหญ่นะ ในมหาลัยของพวกเราส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเอามาขบคิดนะครับว่า ทำไมเขาตั้งคำถามแบบนั้นกับคนที่จะไปทำงานกับเขา นะฮะ ทำไมแต่ทำไมเราถึงถามว่าจบอะไรมาไม่ถามว่าทำอะไรเป็นบ้าง นะครับเพื่อที่จะเอาไปทำงาน เราคิดว่าใบประกาศจะเป็นตัวยืนยันมันจริงหรือ ทำไมในสังคมอเมริกันคิดอย่างนั้นทำไมเราคิดแบบนี้ ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดว่า นี่แหละพอผมเจอคำถามนี้ก็เลยบอกว่านึกถึงเมื่อ เราไปคิดที่จะไปเรียนที่อเมริกาแล้วก็ ไปถามแล้วเขาก็ถามว่าจะเรียนไปเพื่ออะไรแล้วก็บอกว่าถ้าจะมาอยู่ที่อเมริกาเนี่ย คุณทำอะไรเป็น ไม่ถามว่าคุณจบอะไรมานะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เมื่อกี้ได้ดูด้วยนะฮะเมื่อกี้มีข้อความที่ บางท่านจบมหาลัยในเมืองไทยเสร็จแล้วก็มันก็เรียกว่าเหมือนไม่มีความมั่นใจในมหาลัยที่ตัวเองจบมา อันนี้เนี่ย ก็ชัดเจนนะครับท่านที่เอาใบประกาศของ มหาวิทยาลัยในเมืองไทยไปต่อที่อเมริกาเนี่ย แน่นอนครับก็คือใบไหนก็ต่อได้นะฮะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือศักยภาพของตัวคุณนะสามารถที่จะเรียนเขาได้ไหมอันนั้นน่ะ คือบทพิสูจน์นะ เราจะถืออะไรไปเขาโอเคหมดแต่ คุณเข้าใจในบทเรียนที่คุณจะเรียนต่อไหม นะฮะเขา ดูตรงนั้นเป็นหลักถ้าคุณถือใบ ของเราไปอย่างดีว่าระดับหนึ่งเนี่ยแต่พอไปเจอมหาวิทยาลัยเขาอะแต่เราไม่สามารถที่จะไปต่อได้ก็ไปต่อไม่ได้นะอันนี้คือสิ่งที่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ เมื่อกี้ก็ดูของการศึกษาที่ท่านที่จบจากมจรนะครับก็สามารถที่จะเข้ากองทัพอเมริกาได้ท่านก็ยืนยันอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ คือถ้าเรามีศักยภาพแล้วเนี่ยหมายความว่าทำเป็นแล้วเนี่ย คุณไปต่อได้หมายความว่าใช้ศักยภาพไปต่อแต่ถ้าคุณได้แต่ใบประกาศไปคุณจะไปต่อไม่ได้ครับเพราะว่า เขาไม่ได้สนใจว่าคุณจบอะไรมาเขาสนใจว่าคุณทำอะไรเป็นบ้างเราทำได้ไหม อันนี้คือ มหาวิทยาลัยในอเมริกาเขาใช้แบบนี้ในการที่จะเข้าไปเรียนต่อแล้วก็คนที่จะไปทำงานสมัครงานในอเมริกาเขาก็จะถามประมาณนี้นะประมาณนี้เป็นเบื้องต้นในการที่จะรับคนเข้าไปทำงานเพราะต้องเอาคนไปทำงานไม่ใช่เอาคนจบมาแล้วไป ไปนั่งเท่ๆมันไม่ได้นะต้องเอาไปทำงานจริง ผมว่ามันตอบโจทย์นะสำหรับการที่จะเอาคนไปใช้งานในการทำงานต่อนะฮะ ก็พูดถึงการศึกษา ก็เพิ่มเติมนิดนึงก็คือว่านักศึกษาเด็กใหม่จบของพวกเราในไตรมาสนี้ที่ผ่านมาเนี่ยจบกัน มาเยอะแล้วก็ในช่วงนี้ในเป็นภาวะที่ทั้งโควิดก็ดีทั้งเศรษฐกิจทั้งโลกก็ดีสงครามก็ดีเนี่ยทำให้ทุกประเทศนั้น มีคนตกงานและว่างงานกันเยอะมาก จากสถิติที่รวบรวมมานะครับไตรมาสล่าสุดหรือว่าช่วงล่าสุดเนี่ยนักศึกษาที่จบใหม่ตกงานประมาณ 630,000 คน ถือว่าเยอะมากถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมาก ก็เป็นสิ่งที่ว่ารัฐบาลเองก็ดีจะหาวิธีการอย่างไรทำให้นักศึกษาจบใหม่อย่างนี้มีงานทำ แล้วก็นักศึกษาที่จะทยอยจบมาอีกจะทำอะไรนะฮะอันนี้ต้องคิดแผนรองรับและตัวนักศึกษาเองตัวพวกเราเองเนี่ย เราจะรอ เขาเรียกสมัครงานหรือเราจะหาวิธีการยังไงให้เรามีงานทำ นะฮะผมชอบการบริหารการจัดการในเรื่องของการศึกษาและก็การบริหารทรัพยากรของ ประเทศหนึ่งก็คือประเทศอิสราเอล อิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศที่ มีเขาเรียกบรรดาสตาร์ทอัพเยอะมาก อันนี้ผมก็ไปค้นมาอีกนั่นแหละฮะก็คือ รองจากอเมริกาแล้วเนี่ยบรรดาสตาร์ทอัพหรือแพลตฟอร์มต่างๆที่เกิดขึ้นอันดับต้นๆของโลกจะอยู่ที่ซิลิคอนวัลเลย์อยู่ที่อเมริกา นะฮะ จากนั้นคืออันดับ2อยู่ที่ประเทศอิสราเอล เป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับว่า อิสราเอลกับอเมริกามันคนละ มันไกลกันนะมันไกลกันมากแล้วก็มันคนละเรื่องกันเลยที่จะไปมีสตาร์ทอัพที่อิสราเอลนะฮะเราฟังแล้วก็จะมองแต่ว่ามันจะต้องไปยุโรปในประเทศอังกฤษในประเทศฝรั่งเศสในประเทศเยอรมันอะไรเงี้ย แต่กลับกลายเป็นว่าสตาร์ทอัพหรือว่าแนว ความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นที่อิสราเอลเป็นอันดับ2รองจากอเมริกาคือซิลิคอนวัลเลย์ ก็ น่าศึกษาน่าสนใจว่าทำไมอิสราเอลนะครับเขาให้สิทธิยังไงแล้วเขามี รัฐบาลสนับสนุนยังไงจึงเกิดสตาร์ทอัพขึ้นมากมายซึ่งผมมองว่ารัฐบาลไทยเนี่ย ถ้าจะพัฒนาประเทศเนี่ยนะ ต้องพัฒนาบุคคล ต้องพัฒนาคน ผมเคยเล่า สิงคโปร์ให้ฟังสิงคโปร์ไม่มีอะไร พัฒนาบุคคลสามารถขึ้นไปอันดับต้นๆของโลกได้ แล้วก็ที่เราเพิ่งจะได้มีความรู้มาก็คือประเทศอิสราเอลตอนนี้ถือว่า แซงสิงคโปร์นะฮะก็คือมีสตาร์ทอัพเกิดขึ้นแล้วก็มีคนที่ เป็นระดับเศรษฐีเกิดใหม่ในประเทศอิสราเอลเยอะมากและเป็นวัยรุ่นทั้งนั้นนะอายุประมาณ 30-40 เนี่ยเยอะมาก อันนี้ก็คือ สิ่งที่เทคโนโลยีหรือว่าโลกมันหมุนไปทางนั้นมันไปอย่างนั้นฉะนั้นก็คือถ้าเราจะ ให้เด็กของเราจบมาเนี่ยประมาณ 630,000 คนที่ตกงานอยู่เนี่ย ถ้ารัฐบาลมีนโยบายที่สนับสนุนให้เขาให้คนเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็น Start up ก็คือเป็นคนที่ คือคิดอะไรก็ได้ นำมาเสนอรัฐบาลรัฐบาลให้เงินจำนวนหนึ่งในการเป็นเขาเรียกสารตั้งต้นนะผมเรียกก็คือให้ไปทำโปรเจกต์ที่คุณคิดมาแล้วเอานำเสนอมันจะแก้ปัญหาอะไรได้บ้างนะครับ คิดใหม่เลยนะไม่ใช่ไปลอกเข้ามาถ้าลอกเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ Start up ต้องเอาแบบใหม่ไม่เคยใครคิดแล้วก็แก้ปัญหาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ ในสังคมนี้ในโลกนี้ ถ้าทำอย่างนี้ผมว่างานเด็ก 630,000 คนไม่ตกงาน ไม่ตกงานแล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะปล่อยงบประมาณง่ายๆนะฮะต้องดูว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์และเป็นจริงไหม นะฮะ ถ้าทำอย่างนี้ มันจะมีอะไรใหม่ๆให้เด็ก ทำเยอะแล้วเราจะสามารถพัฒนาศักยภาพของคนที่จบมาใหม่ข้ามไปอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะซึ่งเราต้องบอกนะคำว่า Start up นี่มันกว้างมากมันกว้างมากเลยจะอะไรก็ได้นะให้เขาไปคิดมาแล้วเราก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้เขารัฐบาลเป็นเหมือนพี่เลี้ยงให้เขาแล้วคอยสนับสนุนเขาไม่ต้องการอะไรนะฮะเขาต้องการแค่ เงินในการเริ่มต้นเท่านั้นเองนะฮะถ้าอันไหนมันดูแล้วมันเป็นไปได้แล้วก็ส่งเสริมเลย อันนี้ก็คืออิสราเอลเขาทำอย่างนั้นนะฮะมีนโยบายมีกองทุนแบบนี้เพื่อให้คนที่จบงานเนี่ยจบมาใหม่เนี่ยจากมหาลัยเนี่ยมีงานทำ โดยที่ไม่ต้องไปรอของานใคร ไม่ต้องไปรอรัฐบาลให้งานไม่ต้องฮะ คิดอะไรได้ ลองคิดแล้วก็ทำมาให้มันเป็นรูปธรรมดู นะฮะถ้ามันไปได้หรือคิดว่ามองว่ามันจะไปได้แล้วก็ให้ทุนสนับสนุนนะฮะไม่บอกว่าได้หรือไม่ได้นะฮะแต่คิดว่าจริงๆอ่ะ แค่ว่าไกด์ว่าจะพอได้นี่ลองให้เงินสนับสนุนแล้วเขาจะไปต่อ จากนั้น นักธุรกิจหรือคนที่มีตังค์เขาจะไปเอาคนเหล่านั้นมาแล้วก็ต่อยอด อันนี้ก็คือประเทศที่เขาพัฒนาเทคโนโลยีเขาคิดแบบนี้แล้วผลักดันแบบนี้แล้วรัฐต้องคิดแบบนี้ถึงจะมีนัก คิดใหม่ๆแล้วจะเกิด Start up ใหม่ๆแล้วจะเกิดแพลตฟอร์มใหม่ๆขึ้นมาในประเทศนะฮะแล้วมันจะสามารถนำเม็ดเงินเข้ามาได้มากมายมหาศาลอันนี้คือสิ่งที่ อเมริกาเขาทำอยู่แล้วนะฮะและที่ผมเห็นก็คือว่าประเทศอิสราเอลนี่ถือว่า กำลังมาแรงและมาอันดับ2นะฮะ แล้วก็เราจะเห็นว่าในสงครามที่มีการเกิดขึ้นที่ยูเครนกับรัสเซียเนี่ย อาวุธที่ได้ไปจาก การคิดค้นของอิสราเอลเนี่ยไปต่อสู้กับรัสเซียเนี่ย รัสเซียเนี่ยกลัวเลยนะนั้นนี่คือสิ่งที่ Start up ใหม่ๆคิดจะคิดอะไรที่แบบ เขาเรียกว่า ในมุมมองอีกหลายมุมมองที่ไม่ใช่แค่รัฐบาลนะ เราน่าจะลงทุนกับคนให้เยอะนะครับ ถ้าเป็นรัฐบาลต้องลงทุนกับคนให้เยอะอย่าไปลงทุนกับวัตถุสิ่งของนะฮะถ้าลงทุนกับวัตถุสิ่งของเมื่อสิ่งของนั้นหมดอายุ มันก็หมดไปเลยแต่ถ้าลงทุนกับคนนะมันจะกลายเป็นสินทรัพย์ มันจะอยู่ในสินทรัพย์เป็นทางปัญญาของคนในประเทศนั้นนะฮะ อันนี้ผมไม่ใช่เป็นผู้ที่มีความรู้อะไรมากมายนะผมเอาสิ่งที่ไปเห็น แล้วก็มาประมวลแล้วมาเล่าให้พวกเราฟังว่า ถ้าเรามี เขาเรียกรัฐบาลน่ะ มีอำนาจมีงบประมาณในการที่จะพัฒนาถ้าพัฒนาแบบนี้ จะได้ทั้งงานมาให้คนที่ตกงาน จะได้ทั้ง แพลตฟอร์มใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในเป็นของคนไทยนะฮะซึ่ง จริงๆอ่ะเวลาคนไทยคิดมาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยสนับสนุนถามว่าใครไม่สนับสนุนครับ มันต้องมาจากนู่นแหละรัฐบาลนู่นแหละอันนี้คือสิ่งที่มาไล่เลียงให้ฟังเนาะโอเค ก็เป็นการ พูดถึงการศึกษาและพูดถึงสิ่งที่ รอบข้างของเราเป็นไปนะก็อยากจะให้พวกเราที่ ตกงานอยู่ที่นี่ตรงนี้นะฮะก็คือมีทางออกแล้วก็ มีทางแก้ไขนะครับก็ถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าหางานทำเองนะก็คือทำอย่างที่ ประเทศอิสราเอลเขาทำกันดีก็คือตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็พยายามจะคิด งานออกมาแล้วก็ อาจจะสมมตินะฮะถ้ารัฐบาลไม่กระดิก ก็ไม่รู้นะส่วนใหญ่ก็ไม่กระดิกอยู่แล้วนะฮะเราก็ลองไปนำเสนอนะครับกับองค์กรที่มีทุนแล้วก็มองดูฮะจริงๆก็มีหลายบริษัทนะผมว่าหลายองค์กรที่เขามีเขาก็มองหาอยู่นะ ก็เป็นทางออกอันหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเราจะรองานอย่างเดียวนะครับไม่เป็นลูกจ้างอย่างเดียวเนี่ยทุกวันนี้ มันก็ดีฮะแต่ว่า ถ้าเราคิดแบบนัก Start up นักแบบที่จะคิด นวัตกรรมใหม่ๆและคิดแนวทางใหม่ๆไปแก้ปัญหาของบริษัทห้างร้านหรือว่าไปนำเสนอโปรเจกต์ผมว่าอันนี้น่าจะ ตอบโจทย์พวกเรานะครับถ้า มัน work มันไปได้เราจะเป็นเจ้าของเลยนะไม่ใช่เป็นแค่พนักงาน นะครับอันนี้ก็ มาเล่าให้ พี่น้องพวกเราฟังแล้วก็ลูกหลานนะครับที่ จบมาใหม่ๆและยังไม่มีงานทำนะครับแล้วก็ฝากถึงผู้ มีอำนาจรัฐบาลนะครับถ้าจะลงทุนอันดับแรกก็คือต้องลงทุนกับการศึกษาต้องงบประมาณต้องเป็นอันดับหนึ่งของประเทศในการที่จะ ไปใช้จ่ายนะฮะไม่ใช่ในเรื่องของ แน่นอนฮะ ก็สำคัญนะ กระทรวงกลาโหมก็สำคัญแต่ผมมองว่าบางอย่างก็ มันเอาไปใช้ไม่ได้เขาเรียก ใช้ไม่ได้เต็มที่นะ ถ้าบริหารจัดการดีก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้งบประมาณอันดับหนึ่งได้นะฮะเพราะว่าโลกทุกวันนี้มันใช้เทคโนโลยีแล้วมันไม่ใช้อะไรที่มันมากมายนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาเพิ่มเติมในสิ่งที่ เขาเรียกว่ามาเสริมนะครับไม่ได้มา แนะนำอะไรกัน มากมายแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าในมุมมองที่เห็นมันเป็นอย่างนั้นครับก็ ฝากไว้นะครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะจะได้ติดตามมีอะไรที่มา พูดคุยกันจะได้ติดตามกันครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ